ฉีดน้ำหอมจุดไหนที่รู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุด
น่าจะเป็นที่คอครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
จุดที่ชอบสุดจะเป็นหลังใบหูครับ
หลังใบหู
แตะๆที่ตรงนี้ครับผม
อ๋อหลังหูนะฮะ
ตรงช่วงซอกคอ
อุ้ย
วันนี้ฉีด EDP Instant มาครับ
หอมมากเลยน้องก้าว
ขอบคุณมาก
ทุกคนครับตอนนี้นะครับอยู่กับพี่เอ็มทอล์คพี่เอ็มพาทุกคนมาตะลุย Armani The Gift House นะครับเขาจัดอยู่ที่ลานพารากอนทุกคนที่สำคัญวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดาราแต่ละท่านนะครับชอบฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนที่สุดของ Armani และมีเคล็ดลับในการฉีดตรงจุดไหนบ้างให้เซ็กซี่สุดๆเลยไปดูกันครับฉีดน้ำหอมจุดไหนที่รู้สึกว่าเซ็กซี่ที่สุด
น่าจะเป็นที่คอครับ
จริงเหรอต้องแบบให้มีคนมาได้กลิ่นตรงคออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จริงๆเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนคอจะเป็นส่วนที่ไม่มีเสื้อผ้าเสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกลิ่นที่เราได้กลิ่นชัดที่สุดเวลาเราฉีดน้ำหอมครับ
อ๋อ โอ้โหฟังแล้วแบบขนลุกเลยอ่ะน้องนุ่นนิวชอบฉีดน้ำหอมจุดไหนที่สุด
จุดที่ชอบสุดจะเป็นหลังใบหูครับ
หลังใบหู
พอรู้สึกว่าเราฉีดแล้วเรากลิ่นมันจะแอบตีเข้ามาข้างหน้าด้วย
โอ้ย
ผมเป็นคนชอบฉีดน้ำหอมแล้วได้กลิ่นน้ำหอมตัวเองครับ
แล้วคิดว่าฉีดกลิ่นไหนเฮียจะชอบที่สุดของ Armani
กลิ่นนี้เลยครับพลาดไม่ได้เลย CEDP Intense ครับตัวใหม่เลยผมชอบมากนี่วันนี้ก็ฉีดมานะครับ
หอมมากได้กลิ่นฮะหอมมากเลยฮะน้องบูพี่อยากรู้เคล็ดลับน้องบูชอบฉีดน้ำหอมตรงจุดไหนที่สุด
ก็คืออย่างแรกจะฉีดจุดนี้ครับชอบฉีดมากที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ แตะๆที่ตรงนี้ครับผม
อ๋อหลังหูนะฮะตอนนี้ก็ได้กลิ่นน้องบูอยู่นะหอมมากเลยอ่ะ
เพราะว่าผมฉีด Acqua di Gio Perfume ครับ
โอ้โหจะถามอยู่ว่าชอบกลิ่นไหนที่สุดให้น้องบูฝากผลงานนิดนึงครับ
ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ครับผมชื่อเรื่องว่า Intern in My Heart ก็จะ on air ช่วงเดือนธันวาคมนี้ยังไงฝากด้วยนะครับ
วันนี้พี่เอ็มอยู่กับน้องเปรี้ยวน้องพรีมนะครับขอให้น้องเปรี้ยวพูดซิในแบบของตัวเอง
สิ
ขอน้องพรีมนะครับเชิญชวนคนมางาน Armani Gift House ในภาษาอิตาเลียน
Vorrei invitare tutti all'Armani Gift House, troverete un sacco di prodotti iconici e super esclusivi, è un evento da non perdersi.
พี่อยากถามว่าผู้ชายฉีดน้ำหอมตรงจุดไหนแล้วเซ็กซี่ที่สุด
ตรงช่วงซอกคอ
อุ้ย
จุดเนี้ยเป็นจุดที่เซ็กซี่ คือปกติอะหลักใช้สีตัวขวดสีแดง แต่ว่าวันนี้มาแอบจุ๊บฉีดที่งานตัวใหม่ ใช่ไหมด้วย EDP Intense นะคะ
EDP ตัวใหม่ครับ
เป็นกลิ่นที่หวานมาก แล้ววันนี้เราก็ตั้งใจแบบว่าแต่งตัวให้เข้ากับลุคของงาน เข้ากับธีม เข้าน้ำหอมขวดใหม่ของเขา
น้องก้าวคิดว่าคุณชายสลุตเนี่ยเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นไหนของ Armani
CEDP Instant ครับผมคิดว่าเป็นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วก็น่าค้นหาอีกตัวหนึ่ง
ให้น้องก้าวฝากผลงานนิดนึงครับ
ครับผมก็เร็วๆนี้นะฮะซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ห้ามพลาดนะครับทุกคน
ครับผม
พี่อยากถามน้องนโมว่าน้องนโมเนี่ยฉีดน้ำหอมจุดไหนแล้วรู้สึกเซ็กซี่ที่สุด
ต้องเป็นต้นคออยู่แถวที่คอมันจะแบบว่า
เฮ้ยขนลุกเฮ้ยขนลุกเนี่ยขนลุกไปด้วยเนี่ยฉีดกลิ่นอะไรมาหอมมากเลยวันนี้
Acqua di Gio Perfume
พี่ว่าแล้วกลิ่น Acqua di Gio นั่นเองนะ ตอนนี้น้องโมมีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้มีผลงานเรื่องซีรีส์ One Night Stand นะครับผมฉายที่ช่องวันครับ เวลา 3 ทุ่ม 15 ครับ ตอนนี้มาถึง EP 12 แล้วครับ อีก EP เดียวจบแล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่จะรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าควีนครับ
ไปติดตามนะฮะ
ไปติดตามนะครับ
ตอนนี้พี่เอ็มอยู่กับน้องๆวง Mixfruit นะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าน้องๆชอบฉีดน้ำหอมจุดไหนที่สุด
ชอบฉีดน้ำหอมตรงคอมากที่สุดค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเราก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็ได้กลิ่นไปด้วยอยากได้กลิ่นเองด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โห
ชอบฉีดตรงข้อมือค่ะแล้วก็ซอกคอ
ข้อมือ
เหมือนเวลาเราทักทายคนใหม่ ๆ เขาก็จะได้รับกลิ่นของเราไปเป็นที่น่าจดจำเขาก็จะได้จำเราได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ชอบฉีดตรงคอเหมือนกัน แล้วก็ไหล่แล้วก็หลังเพราะชอบเปิดหลัง ตอนเดินผ่านคนก็จะได้กลิ่นจากข้างหลังไงนี่เนาะ
โอ้โห ชอบกลิ่นไหนที่สุดของ Armani
เหมือนกันชอบเอแคลร์เหมือนกัน
ชอบฉีดแบบว่า แล้วก็
โอ้โห
ชอบฉีดข้างบนหัว แล้วก็
อ๋อแล้วสเปรย์
หมุนตามค่ะ
แล้วชอบน้ำหอมกลิ่นไหนของ Armani ที่สุด
เหมือนกันเลยค่ะ
ทุกคนชอบซีหมดเลย ให้น้องๆฝากผลงานนิดนึงครับ
พวกเราก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือชื่อเพลงก่อนจบเพลงนี้ Get to Know Me นะคะ ของพวกเรา Mix Fruit แล้วก็หนูไปคิดมาด้วยน้ำหอมวันนี้คือสิใช่ไหมคะสิแปลว่าใช่ แล้วมีเพลงนี่นะคะ เราก็จะร้องว่าโอนี่นะคะ มางาน Armani มาดูสินี่
โอ้ย
มางาน Armani มาดูสิ
ถ้าให้เลือกของขวัญให้กันเนี่ย จะเลือกของขวัญชิ้นไหน
ถ้าเป็นลงแว็บแรกที่ขึ้นมาเลยก็คือน้ำหอม
น้ำหอม
ครับผม
ของผมก็เหมือนกันครับ น้ำหอมเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่ตัวผมเองชอบ เพราะว่าเวลาเขาฉีดเนี่ยผมก็จะได้แบบชอบด้วย
เหมือนเมื่อกี้ฉีด Acqua di Gio หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
ตัวที่ออกมาใหม่เลย
ใช่ครับ
เออ
พอดมไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกแบบ fresh นิดนึงมันจะแบบทำให้เราแบบ
ใช่
เหมือนมันมี
ติดตัวตลอดเวลา
มีกลิ่นไม้กับผสมกับออกกลิ่นไอทะเลหน่อยหน่อย
นี่ใช่เลยนี่ได้กลิ่นอยู่หอมมากเลย ฝากผลงานนิดนึง
พวกเราสองคนจะมีซีรีส์ด้วยกัน
ครับผม เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับแวมไพร์และบาร์เทนเดอร์
แวมไพร์บาร์เทนเดอร์
ครับ
รอติดตามแวมไพร์และบาร์เทนเดอร์
มีอีกเรื่องหนึ่งครับผมขอฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ The Rebound ครับเกมนี้เพื่อนายฮะ
โอ้โห
เป็นการเล่นบาสครับครั้งแรกด้วย ก็อยากให้ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
น้องพิมดาวผิวใสมากเลย วันนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรมา
วันนี้อ่ะฉีดซี EDP มา
แต่กลิ่นโปรดของ Armani คือกลิ่น
The อูหลงค่ะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาใน feel แบบเซ็กซี่นิดนึง มันก็ต้องเป็นแบบ CEDP
เนอะ
เนาะแต่ถ้าอูหลงก็จะเป็นวันสบายๆกลิ่น clean clean สดชื่น
โอ้โห แล้วถ้าพูดถึงแบบ makeup ได้ใช้ของ Armani บ้างไหม
ใช้แทบจะทุกตัวเลยค่ะ เราชอบสีแดงของเขามาก
ลิปสีแดง
สีแดง
อุ้ยแดงสวยมากเลยอ่ะ เหมาะกับน้องพิมพ์ดาวมาก ๆ เลย น้องน้ำมนต์ชอบฉีดน้ำหอมตรงจุดไหนที่สุด
อันดับแรกผมชอบฉีดแถวๆนี้ครับ
โอ้โห ได้กลิ่นเลยแบบ
มันเหมือนว่าเราจะได้กลิ่นด้วย
ให้ใครมาได้กลิ่นก็แบบเซ็กซี่เนาะ
ใช่แล้วอีกจุดหนึงที่ผมชอบคือตรงข้อมือครับ
อ๋อตรงข้อมือ
เวลาแบบเรามาดมตัวเองได้
น้องน้ำมนต์ให้ฝากผลงานนิดนึงครับ
ก็ฝากผลงานด้วยฮะก็ติดตามทาง IG ได้ครับน้ำมนต์_กิตนัยฮะก็เล่นพวกซีรีส์
โอ้ซีรีส์นะครับ อยู่กับวง Purchase นะฮะ เราชอบกลิ่นน้ำหอมของ Armani กลิ่นไหนที่สุด
ชอบน้ำหอม Acqua di Gio ครับผม
Acqua di Gio
จะมีความกลิ่นแบบทะเลนิดนึงแล้วก็
โอ้โห
ให้ความ fresh
สดชื่นนะ
ของผมจะเป็นแบบว่าตัว Armani Code ครับผม
โค้ด
ใช่
เท่หล่อ
ใช่ครับ
ฝากผลงานนิดนึงครับ
เราเพิ่งมีอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับ My Time First EP ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ สามารถฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนหุยหน้าใสมากเลย พี่ยืนไปนี่รู้สึกเป็นผู้สูงอายุเลยอ่ะ ทุกคน อยากถามว่าชอบฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนที่สุด
แนวแบบยูนิเซ็กครับ ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ
เราชอบฉีดน้ำหอมจุดไหนที่สุด
น่าจะเป็นช่วงบ่าหรือคอครับเพราะว่า
โอ้โหจุดนี้เซ็กซี่มากเลยนะ
เวลาคนเดินผ่านก็จะรู้สึก
ชอบน้ำหอมกลิ่นไหนที่สุดของ Armani
ก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นตัวนี้ครับ
Acqua di Gio
เพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่ามีความแบบ
สดชื่น
aromatic สดชื่น มีความกลิ่นทะเลด้วยคือ
กลิ่นนี้เลยครับกลิ่นอูหลงครับผมเพราะว่าตัวเองอ่ะชอบทุกกลิ่นอยู่แล้วครับของ
อูหลง
Armani ครับผมขี้เล่นขี้เล่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับหวานหวานๆนิดนึง
เจ้าชู้ขี้เล่น
เฮ้ยเจ้าชู้นี่น่าจะไม่ครับ
เออไม่เจ้าชู้เหรอ ฝากผลงานนิดนึงนะ
ก็ผลงานส่วนตัวของผมก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หนังนอกค่ายกับทาง GDH ครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีคอนเสิร์ตเนาะ DMD Land ที่ยังไม่ประกาศว่าเมื่อไหร่แต่ว่าจะมีเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็จะพบกับพวกเรา Gen 3
มีซีรีส์เรื่อง Survival ครับ น่าจะเริ่มประมาณต้นปีหน้าอะไรประมาณนี้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าพี่เอ็มจะพาไปพบกับบุคคลสำคัญของแต่ละแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบริตี้หรือนักธุรกิจไปรู้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองกัน รวมถึงพาไปตะลุยเรื่องของ Luxury Lifestyle ด้วยนะครับ รอติดตามฝากกด Subscribe ช่องพี่เอ็มทอล์กกันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย